ซื้อแนวอยู่แนวกินว่าซั่นแม่นนะครับพี่น้องแม่อ้อยเพิ่นก็มากวาดเฮียนให้ยายอะเนาะ มันหกหลาย หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าแม่อ้อยจะหน้าปุดหลายเฮ็ดไปโลด กวาดให้เราเนี่ยมันหก
เจ๊
เคลียร์ไปตะพึดตะปื้อมันหกหลายพี่น้องเนาะ จักสิเมียนไปทางใดมันหกหลาย <laughs> ก็แม่นให้พ่อเด่นขนเนี่ยพ่อเด่นขนถิ่มเบิดเลยซุมนี่ว่ามันหกโพด เขียวสวัสดีครับ
ครับ
คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่กินข้าวกับหยัง
ดีค่ะ
แม่ได้กินข้าวหยังกินกับหยังบัด
แจ่วกับพะโล้นี่แหละ
โอ้กินง่ายเนาะได้กินพะโล้ติพะโล้หมูเนาะพี่น้องเนาะกับแจ่วพุ่นน่ะแจ่วเราแจ่วเราหอมๆพี่น้องกับข้าวเจ้ามันก็เข้ากันพอแล้วนี่ เอากิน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 ได้หลายบำรุงเจ้าของแม่
แล้วของกี้
ยังเรียนนำหมู่เรียนลงทงหมดละ
มันลงโทงอีกเหรอ
มันไปกับหมู่ต้องลงทงเพราะผมเห็นประจำเรียนลงพุ่นละสาคุณแม่เพิ่นกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำคุณแม่กินข้าวกับพะโล้กับอันแจ่วกินง่ายอยู่เนาะแม่เนาะมันบ่ได้หยำหลายอันนั้นบ่คือข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันก็สิหยำยากแขวเราบ่ดีแขวบ่ค่อยดีปานใดเซาปวดแล้วบ่
เป็นยามแข็งมันก็ปวด
มันกินของแข็งๆนะกินของแข็งๆก็ปวดอยู่คันบ่ได้กินของแข็งก็ไข้อยู่แม่นบ่
เออ
เออๆกินเบิ่งคุณแม่เพิ่นกินข้าวจักหน่อยพี่น้องเพิ่นนั่นอยากกินข้าวเจ้าบัดนี้เพิ่นเลยให้ลูกสาวเพิ่นแม่อ้อยล่ะหุงมาให้กินข้าวหอมบ่แม่
เออไป
หอมหอมอยู่บ่ เออข้าวเจ้าเพิ่นหอมอยู่เนาะเพิ่นซื้อมาจากกรุงเทพฯพู้นเพิ่นซื้อมาแต่โลตัสเพิ่นซื้อมานำข้าวเจ้าก็สิถือคิงอยู่ตัวข้าวเจ้าแม่นบ่
กินง่าย
มันกินง่ายเออกับพะโล้เนาะพี่น้องเนาะอันแนวผู้เฒ่ากินก็กินได้หลายก็ดีใจนำเลี้ยงหมานั่นก็จะคิดนำมันหลายๆมันผ่านไปแล้วก็ผ่านมันไปเป็นห่วงสุขภาพเจ้าของนำมันสิเจ็บสิเป็นมาก็สิยากลูกเต้าคือเก่านั่นล่ะบ่ได้ไปยากผู้ใดดอกผู้อื่นเขาบ่เบิ่งบ่แยงเจ้าดอกเบิ่งก็เบิ่งพอปานนั้นล่ะบ่คือลูกเต้าดอกลูกเต้าก็ถิ่มบ่ปาบ่ได้คือเก่านั่นล่ะเป็นจั่งใดก็คือเก่าอยู่กับลูกคือเก่า
แล้วก็มาถามแม่ยังว่าไว้ให้ลูกแล้วเขาเบิดแล้ว
เออ
พานเบา
เออ
ดินดอน
เดินมาเด้อตามาไสนี่พี่น้องมันสิมีตัวหนึ่งเอาสวัสดีครับ มาไสมากินข้าวมาดิ
แต่ในบ้านบ่ได้
ไปซื้อยา
แม่เราซื้อยาให้ยาย
เออซื้อยาให้ยายเออดีแล้วล่ะซื้อยา
เอาให้เรากินบ่มสิ้นหน
ยายเฒ่ายายเฒ่าบ่
อืม
เราเป็นหยัง
เอาไอ
เราไออ๋อ กินข้าวพอกับพะโล้กับข้าวหุงข้าวนมกับข้าวอัน กิน
ขนมปัง
กินฮองท้องซะก่อน กินข้าวเจ้าฮองท้องซะก่อนจักหน่อยกินได้จะกินยา
กินเลยไหม
กินฮองท้องจักหน่อย จั่งกินยาท้องมันสิว่าง
กินกับแจ่วมันแซ่บข้าวเจ้า
กินกับพะโล้นั่นล่ะ ให้มันตักพะโล้ พะโล้ไปหามัน
แซ่บท้อง
กินพะโล้นั่นน่ะ
กระเพาะ กินพะโล้บ่
กินแล้วเนาะ กินพะโล้นั่นล่ะ
ฮะ
กินจัก กินนั่น เพราะมันบ่มีไอ้ท้องน่ะ กินแล้วก็จะกินยาลง คันเฮากินยาเลยเนี่ยมันสิเว้าท้อง เพราะว่ามันบ่ได้มีหยังอยู่ท้อง กินนมซื่อๆ เนาะ มันสิอยู่ท้องอีหยัง มันต้องกินข้าวลงไป มันจั่งสิบ่อันนั้น ยามันจั่งสิบ่อันนั้นนะ สิบ่กัดลำไส้เฮา กินอาหารอ่อนๆ แม่อ้อยเมียแล้วบ่ เมียอยู่เนาะ มิดซีดีอยู่นี่ ย่างเบิ่งเพิ่นก่อน <laughs> นี่เบิ่งแหน่น้องตั้ง กินข้าวแหน่ กิน เอฟซีเพิ่นเบิ่งแหน่ เอฟซีเพิ่นเป็นห่วงหลาย กินจักหน่อยก็ยังดี ข้าวเจ้าใหม่ๆ คันมันฮ้อนๆ อยู่มันก็สิแซ่บ
หุงมาฮ้อนๆ
หัวแต่หุงมาใหม่ๆ ผู้ใดอยู่นำเจ้า เจ้ายายเฒ่า
ยายบี้ครับ
อันอ้ายได้ซั่นนะ
ฮะ
อ้ายตัวได้ซั่น
โอ้ ยายเฒ่าอยู่ในบ้าน
โอ้ ยายนี่บ่
แม่ของแม่
โอ้ แม่ของแม่ ยายคนละโอ้
แม่ของแม่
ใหญ่ ว่ามันยายผู้พุ่น ผู้พุ่นบ่แม่น
แม่ของแม่ใหญ่มัน
โอ้ เราอยู่ผู้เดียว
อยู่กับ
ยายวี
พ่อใหญ่วีกับ
พ่อใหญ่วีเป็นผู้ใด
ลูกชายเราหั่นแหละ
โอ้ ผู้ชายเราเนาะ
ต้องเอิ้นพ่อใหญ่นะ มันเป็นหลาน
อ๋อ อันพ่อใหญ่วีคือบ่ไปซื้อให้เราซั่นน่ะ ยุกยา
ผมไปเบิ่งเบิ่งนำ
อ๋อ
อันฝันเห็นเพิ่น
อ๋อ
ฝันเห็น
เฮาก็ไปก็ดีคือกันล่ะ แต่ว่าถามเบิ่งซื่อดอกว่า อันผู้นั้นคือบ่เบิ่งเรา คือเบิ่งอยู่นำกันคือกัน แต่ว่าน้องตั้งไปเยี่ยมซื่อแม่นบ่
เยี่ยมนำ
เออ ไปเยี่ยมนำ
ไป ลาวบ่จักยาให้ยายกินดอกอะนะ ที่เราเคยยาเคยเซา ก็มีแต่ยาบอมซินแหละ คันเราไอ มีแต่แก้ข้าวภายในนำ
เจ้าอิ่มแล้วบ่ข้าวนี่แม่
อิ่มแล้ว
โอ้ กินง่ายเนาะ เพิ่นกินข้าวถ้วยเดียวกัน เพิ่นกินง่ายๆ พี่น้อง เขากับเมียเพิ่นเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดแต่ว่า มันก็ดีคือกันล่ะ ถือว่าฮักกันแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวถ้วยเดียวกันได้ก็ถือว่าดี พ่อเด่นมานำมาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะ เพราะว่า <laughs> เอฟซีเพิ่นถามมาหาหลายว่าคุณยายเพิ่นเป็นจั่งใด ไคแน่บ่ ว่าซั่นว่า เพิ่นคิดนำมาหลาย ก็เพิ่นก็กินข้าวกินน้ำได้เด้อพี่น้องเด้อ ลาวก็ดีขึ้นแน่แล้วล่ะ น้องตั้งก็ไคแน่ละ กินข้าวกินน้ำแล้วก็กินยา พ่อเด่นก็สิจบคลิปไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แนวมากวบแม่อา
คลิปนี้ คลิปหน้าจะพ้อกับน้องตั้งกับคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอา สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อหยังครับ <laughs> ตอนนี้แม่อ้อยกับน้องอีคิวเพิ่นก็นอนเบิ่งคลิปเนาะพี่น้อง เพิ่นสิอัปโหลดคลิปลงเด้อ ช่องน้องอีคิว ฝากพี่น้องกดติดตามน้องอีคิวเด้อพี่น้องเด้อ อีคิวน้อยเด้อ กับแม่อ้อย แม่อ้อยเป็นคนบริหารเด้อพี่น้องเด้อ บริหารคลิปน้องคิวเด้อ อีคิวน้อย ตอนนี้ก็พากันนั่งเล่นอยู่ฮ่มบักม่วงพี่น้อง ฮ่มบักม่วงหน้าบ้านนี่ละ เอา พ่อเด่นสิย่างต้นบักม่วงให้เบิ่ง อันนี้ก็ต้นบักอัน อันนี้ก็ต้นอันหมากอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ หมากฮุ่ง ต้นมันทีแรกมันสิตายแล้วนี่ มันฟื้นใหม่ พ่อเด่นเอาน้ำมาหดเนาะพี่น้องเนาะ อีคิวกับแม่อ้อยเพิ่นก็นั่งเล่นอยู่ฮ่มไม้ บรรยากาศดีพี่น้อง ยามมื้อแลง นั่นน่ะ อีคิวหัวขวัญ
ใส่
ตาเอ ตาเอ ตาเอ
ไม่แล้ว เอ๊ะ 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 เดี๋ยวถ่ายคลิปธรรมดาเลย
มาคิวนะ <laughs> ครับ พ่อเด่นพาเบิ่งหน้าบ้านพ่อเด่นเนาะ หน้าบ้านพ่อเด่น อันฮ่มอันกล้วยพี่น้อง ต้นกล้วยพ่อเด่นมาปลูกเปไปสองอันนี่เนาะ พอได้นั่งเล่นนั่งเซาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อีคิวนั่งเล่นเนาะ อีคิว มักหมวกหลายบ่หมวกอะ หมวกมักหลายติ อีคิวมักหมวกหลาย แม่อ้อย ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเด้อ ยิ้มหวานหน่อยเร็ว เร็ว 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 ได้ คิว ได้ ยิ้มหวาน ได้ ยิ้มหวาน คิวบอกแม่อ้อยยิ้มหวานนะ แม่อ้อย แม่อ้อยยิ้มหวานๆ เด้อ หวานแล้ว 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 อีคิวยกโป๊ะ เพิ่นเอาเสื้อลงเลย คิวเอาเสื้อลง บ่อยากให้คอขึ้น คิวยกโป๊ะ จูงแขนเฮาสามคน ให้คิวอยู่กลางเนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นพาเฮ็ดมิวสิกเปลี่ยนรูปแบบ เฮาต้องคิดค้นแนวใหม่ๆ โอเค อาบน้ำแต่งตัวซะก่อนนะ ครับพี่น้อง พาเด่นพาชมบรรยากาศหน้าบ้านพ่อเด่นจักหน่อยเนาะ โอ้ หมากลิ้นฟ้าพ่อเด่นกำลังสิเป็นหมากพี่น้อง เป็นหมากน้อยแล้ว หมากน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ แล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นถ่ายทำตอนเวลาว่างๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อีคิวจ๊ะเอ๋ล่ะ พาน้องอีคิวนั่งเล่นนำฮ่มนำเงา แม่อ้อยเพิ่นก็นั่งพักผ่อนเนาะช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นล้า เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องเพิ่นมาดำนาของแม่ตุ่นเนาะ ก็ให้เวลาพักผ่อนเพิ่น นอนอยู่เปลให้สบายใจซะก่อน ยิ้มหวาน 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 ยิ้มหวาน
เบิ่งนิ้ว
นิ้วจอย
นิ้วของนิ้ว
นิ้วอยู่หังว่ะ ครับ เอา บ๊ายบาย จบคลิปแล้ว เอา บ๊ายบาย อ้าว แม่อ้อยแม่ เสียอยู่เว้ย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ จั่งพ้อกับแม่อ้อยกับน้องอีคิวกับพ่อเด่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ